สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะ <laughs> ก็พามาดูเห็ดนะครับหลังบ้านเนาะ อ่าเห็ดอะไรเนาะที่เขาที่มันขึ้นอยู่ในต้นมะม่วงครับตามขอนไม้นะครับน่าจะเป็นเห็ดขอนหรือเปล่าครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะน่าจะเป็นเห็ดขอนแหละนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่ไอ้ต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงหลังบ้านที่มันตายนะครับ โดนตัดแล้วก็ตายนะครับผมตอนนี้เยอะมากเลยนะ ก็อันนี้เนี่ยยังเล็กอยู่เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนิดนึงนะครับนี่จะจะ ให้มันเอ่อ น้อยกว่านี้นิดนึงนะครับตัวนี้น่าจะใหญ่เกินแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวไปตัดเอาโคนมันออกนะครับแล้วก็แล้วก็พวกนี้เนี่ยให้มันโตขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังอร่อยเลยนะครับถ้าจะกินนะ แต่ว่ามันได้น้อยนะครับก็ให้มันโตกว่านี้นิดนึงเนาะ นี่นะครับเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีอีกนิดนึงแน่ อ่ะ <laughs> นี่ฮะ ตรงนี้เนี่ยเต็มเลยครับน่าจะได้สักหนึ่งแกงอยู่เนาะก็แกงใส่ อืมย่านางนะครับใส่ย่านางเขียวๆใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับโอ้แซ่บนะครับ เห็นไหมฮะ หลังฝนตกนะครับฝนตกเมื่อคืนนิดนึงนะครับแล้วก็เจอ อากาศอ้าวๆนิดนึงมันก็ขึ้นมาเนาะ นี่ โอ้ หนึ่งแกงแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่นะครับก็วิถี บ้านเราเนาะมันก็มีอะไรให้ กินเรื่อยๆนะครับรอบๆบ้านเนี่ยมันก็มีตลอดนะครับ จริงๆมันมีอยู่หลายต้นนะแต่ว่า มันไม่ออกนะครับมันออกแค่ต้นนี้ต้นเดียวเนาะ กำลังน่ากินเลยครับโอ้โห สวยมาก อ่า <laughs> ก็เอามาอวดเพื่อนๆเนาะ อืมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบกินอยู่แล้วนะเพราะว่าเห็ดพวกนี้เนี่ยรสชาติมันอร่อยนะครับ ทำกับข้าวอร่อยง่ายนะครับ หาซื้อมันก็แพงนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามที่ที่เราอยากกินด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยสดค่อยอะไรเนาะมีแบบนี้เนี่ยโอ้โหดูครับ คุณผู้ชม <laughs> ก็สุดยอดครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะให้มันโตกว่านี้นิดนึงแล้วผมก็จะเก็บนะ พอเก็บไปแล้วก็เดี๋ยวไปเป็นแกงเห็ดแล้วกันนะครับวันนี้แกงเห็ดใส่ ย่านางใส่ใบชะอมนะครับโอ้อร่อยเลย <laughs> ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาโชว์เห็ดให้เพื่อนๆหิวเฉยๆนะ <laughs> แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ